สวัสดีครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว สามสิบหก แรงครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก ครับผม สภาพพร้อมใช้งานตัวรถสีสันเดิมๆครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับผม ยางหลังใช้กันยาวๆครับผม ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้าอีโปครับผม เป็นตราช้างเช่นกันครับ รถเครื่องเดิมครับผม เครื่องไม่เขงไม่ไอ รถไม่เคยตัดท่อนครับผม เกียร์ไม่เคยเปิดครับ เครื่องดีครับผม ไม่เคครับผม ไม่เคงไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ ท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สาม กิโล ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์ หนึ่ง กิโลครับผม มาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ